ก็ไม่รู้ทีแรกเขาไม่รู้เขายังไงเขาถึงได้ทำขึ้นมา คือว่ามันก็ช่วยคนได้เยอะ แบบเป็นพึกอัมพฤกษ์อัมพาตก็ยังอบได้ ปวดเมื่อยทำร่างกายทำให้เลือดไหลเวียนดี
ขั้นตอนของคนที่มาอบเนี่ยเขาต้องมาทำยังไงบ้างครับตั้งแต่แรก
ก็ไม่ทำไงก็คือว่ามาก็มาเข้าห้องอบ บางคนก็ล้างตัวก่อนแล้วก็เข้าห้องอบ
แล้วสมุนไพรนี่มาจากไหนอะไรยังไงครับ
สมุนไพรก็ซื้อมั่งแล้วก็ชาวบ้านเข้ามาให้มั่ง
เป็นจะพวกอะไรมั้งครับสมุน
สมุนไพรก็มีขมิ้นมีข่ามีไผ่ มีการบูน ข่า ตะไคร้ มะกรูด แล้วก็เบตเตอร์เลตอีกหลายอย่างสาบเพื่อสาบเสือ เพื่อไอ้ผักเสี้ยนผี ใช้ได้หลายอย่างก็ต้องก่อไฟ ต้มให้น้ำมันเดือดก่อนแล้วก็เอายาใส่
อันนี้เป็นหม้ออะไรครับ
เป็นหม้อเลด
หม้อสเตนเลส
หม้อสแตนเลส
สมุนไพรนี่เราต้องใส่ตลอดเวลาไหมครับ
ก็ ถ้ามีเยอะก็ใส่บ่อยถ้าไม่มีก็ห่างหน่อย ทีถ้ามีเยอะๆก็15 นาทีหรือครึ่งชั่วโมง ก็ใส่
ส่วนวัตถุดิบแล้วก็พวกฟืนพวกอะไรเนี่ยมาจากไหนครับ
ฟืนก็ถ้าไม่มีก็ซื้อมั่งแล้วก็เขามาบริจาคมั่ง
ปกติคนที่มานี่เราต้องเก็บเงินค่าบริการเขาไหม
เขาไม่ได้กะเกณฑ์แล้วแต่อย่าทำบุญ
พอทำบุญคนมาทำบุญเนี่ยเงินส่วนหนึ่งที่เราทำได้เนี่ย
ครับ
ครับผมเราจะไปทำอะไรบ้างซื้ออะไรบ้างครับที่เราจะจำเป็นต้องใช้
ก็มีถ้าเหลือถ้าฟืนมันไม่มีเราก็ต้องซื้อฟืนด้วย ถ้าเพิกสมุนไพรไม่มีเราก็ต้องซื้อเพิกไผ่เพิกขมิ้น เพิกการบูนเอามาช่วย
อยากให้เห็นตู้สมุนไพรของวัดศรีมหาโพธิ์เนี่ยมันพัฒนาไปด้านไหนอยากจะปรับปรุงอะไรยังไงบ้างครับ
ก็อยากจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นแบบว่าเตาก็อย่าเตาก็ชำรุดแล้วก็อย่าต้องซ่อมใหม่
ตอนเนี้ย เนาะ
แต่ตะแกรงมันร่วง
ที่เป็นอยู่ใช่ไหมพี่ครับ
ครับที่เป็นอยู่แล้วก็แผ่นเลสนะมันแอนลงใส่ฟืนมันไม่ค่อยเข้า ก็ต้องพัฒนาใหม่
พี่ครับปกติพี่มาทุกวันไหม
มาทุกวันครับ
ผมทำไมพี่ถึงเลือกมาที่นี่เพื่อมาอบสมุนไพรที่นี่ครับ
อบเพื่อสุขภาพครับ
นะครับ
ครับ
เออ มันดียังไงกับร่างกายที่ตั้งแต่เราจะอบมา
คือมันจะขับของเสียออกแล้วก็ให้นอนหลับสบายนะครับ
ปกติเนี่ยพี่มานี่พี่นำสมุนไพรอะไรมาบ้างหรือยังไงบ้าง
ก็ถ้ามีก็ติดมานะครับ มะกรูดตะไคร้ข่า ของที่เหลือจากที่บ้านนะครับ
พี่อยู่ในนั้นนานไหมครับหมายถึงความทนในความร้อนที่พี่อยู่อ่ะมันสักประมาณนาทีแล้วพี่ถึงออกมา
แต่ละรอบก็ประมาณ5 นาที บางคนถ้าเกิด เก่งจริงก็ประมาณ10 นาทีแล้วก็ออกมาพักประมาณ5 นาทีแล้วเข้าไปอบต่อนะครับ
พี่อยากให้ตู้อบสมุนไพรเนี่ยมีการพัฒนาอะไรบ้างที่เราทำอยู่
พัฒนาก็คือ
พี่อยากจะได้อะไรที่มันเพิ่มเติมหรือว่าเฮ้ยมันรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรตรงนี้นะมันให้มัน
ก็อยากได้หน่วยงานของราชการนะครับมาช่วยสนับสนุนนะครับ